สวัสดีครับเพื่อนๆผมเอกพันไม้นะครับผมนะฮะวันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูนะครับทุเรียนโอชีหรือว่าหนามดำของเรานะครับวันนี้เราปลูกต้นคู่นะครับปลูกประชิดเลยนะครับผมนะฮะ ทุเรียนพันธุ์หนามดำนะครับผมนี่ ที่เราปลูกขายอยู่ในปารัมของเรานะฮะอยู่ในถุงเบอร์ใหญ่นะครับผมก็ก็วันนี้เราปลูกในหลังบ้านของเรานะครับผมเป็นเป็นเป็นต้นสาธิตนะครับให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับผมนะฮะก็ยอดที่พร้อมปลูกก็เป็นยอดประมาณนี้ครับใบแก่นะครับใบตันประมาณนี้นะครับผมแล้วก็พร้อมที่จะแทงยอดใหม่ออกมานะครับผมนะฮะก็ได้หมดนะครับแบบนี้ก็ได้ครับแบบนี้ก็ได้นะครับผมเราไม่ได้เรื่องมากนะครับเพราะว่าชอบต้นไหนก็เอาได้เลยนะครับผมนี่ครับผม นะฮะนี่ครับผมเราปลูกต้นคู่นะครับผมห่างกันประมาณนะฮะอ่าไม่ถึงไม่ถึงสองเมตรนะครับผมนะปลูกประชิดเลยนะครับผมเมตรกว่าๆเองนะครับผมปลูกประมาณนี้นะครับผมนะฮะ โอเคครับผมแล้วก็ทำเนินเนินเป็นเนินเดียวกันนะครับทำโคกประมาณนี้นะครับผมแล้วก็วิธีการปลูกของเราก็นะครับทำเนินขึ้นมานะครับผมแล้วก็ปลูกปากถุงเสมอบนยอดโคกแค่นั้นเองนะครับผมไม่ได้อะไรมากนะฮะปลูกเสร็จก็รดน้ำชุ่มๆนะครับบนนี้นะครับเราจะใช้เศษหญ้าเศษฟางคลุมนะครับผมเพื่อรักษาความชื้นหน้าดินนั่นเองนะครับผมนะเพราะรากเขารออยู่ด้านบนก็พอมีอยู่นะครับนี่ครับผม ช่วงนี้ปลูกใหม่นะครับเราก็รดน้ำทุกวันนะครับผมนะเหมาะสำหรับการถ้าเรารดน้ำทุกวันนะฮะรากเขาจะได้เดินดีๆนะครับผมรักษาความชื้นในในในดินนั่นเองนะครับผมนะฮะช่วงนี้ก็ปุ๋ยอย่าพกใส่นะครับน้ำสำคัญนะครับผมนะฮะเราถ้ารากเขาจับเมื่อไหร่ครับก็ก็เคยใส่ปุ๋ยทีหลังนะครับประมาณเดือนสองเดือนนะเดือนกว่าๆนะเคยใส่ปุ๋ยทีหลังนะครับผมรอรากนิดๆหน่อยๆช่วงนี้สำคัญคือระบบใบนะฮะต้องคอยเช็คคอยระวังเรื่องแมลงด้วยนะครับผมนะถ้ายอดแตกมายอดเพสลาดยอดอ่อนเขาต้องดูด้วยนะครับเพี้ยไก่แจ้เพี้ยจักจั่นอะไรต่างๆนะใบประมาณนี้ครับ นี่ครับเพี้ยไก่แจ้ชอบมากเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องระวังนะครับผมนี่ครับผมต้นพันธุ์หนามดำหรือว่าโอชีของเรานะครับสวยงามตามนี้เลยนะครับผมนะเพื่อนๆต้องการต้นพันธุ์สายพันธุ์นี้ครับติดต่อสอบถามมาได้ที่เอกพันธุ์ไม้โดยตรงนะครับผมช่วงนี้ก็เราจัดส่งกงไปรษณีย์ได้นะครับผมก็ ลูกค้าออเดอร์ครั้งละหนึ่งร้อยต้นนะฮะก็มีการจัดส่งลงกงโลไปรษณีย์ให้ต่างจังหวัดนะฮะเราก็ไปหลายกงแล้วนะครับผมนะลูกค้าก็สอบถามมาได้เลยนะครับผมนะ นี่ครับหนามดำหรือว่าโอชีชัดเจนแน่นอนปีนี้สายพันธุ์นี้มาแรงมากนะครับผมกระแสมาแรงจริงๆนะครับผมนะก็เราก็ขายไปหลักพันต้นพันพันสองพันต้นแล้วนะครับผมนะก็ลูกค้าไว้อกไว้ใจร้านซุปปลาเด็งพันไม้ก็ขอบคุณมากนะครับผมที่ไว้วางใจเอกพันไม้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็หวังว่ามีประโยชน์บ้างนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสายพันธุ์ทุเรียนนะไม่ว่าจะสายพันธุ์อะไรก็ได้แต่ติดต่อสอบถามมาที่เอกพันไม้ได้นะครับผมเราส่งได้ทั่วทิศทั่วไทยกันเลยทีเดียวนะครับผมถ้าออเดอร์เต็ม ครบจำนวนที่ต้องการจะส่งเราก็จะจัดจัดส่งให้นะครับผมนะวิธีการปลูกวิธีการดูแลรักษาเรื่องปุ๋ยเรื่องยาปรึกษากันได้นะครับเราเราดูแลให้ทุกขั้นตอนเลยนะครับผมนี่ขอให้ไว้วางใจเอกพันไม้ได้เลยนะครับผมนี่ต้นพันธุ์ก็สวยงามตามนี้นะครับโอ้โหเนี่ยนี่ครับผมปลูกเมื่อวานตอนนั้นนะปลูกใหม่ๆเลยนะครับผมเมื่อวานทำคลิปไม่ทันนะครับตอนปลูกนะครับผมนะก็ วันเลยวันนี้ก็ปลูกเสร็จแล้วถ้าไม่เป็นไรครับเราก็มาถ่ายทำให้ดูทีหลังนะครับผมนะถ้าเพื่อนๆสงใจสงสัยนะเกี่ยวกับวิธีการปลูกก็สอบถามเอกพันธุ์ไม้ได้เลยนะครับผมนะนี่ครับผมคลิปหนามดำวันนี้ก็หวังว่ามีประโยชน์บ้างนะครับผมนะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอกพันธุ์ไม้ด้วยนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ